ท่านนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มานะครับเยี่ยมเยียนท่านประธานชุมชนโคกพยอมนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะมาฟังแนวความคิดของท่านประธานนะครับที่จากโครงการของผู้หญิงเป็นโครงการที่เกี่ยวกับจะมาทำศูนย์เรียนรู้ที่โคกพยม
ศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรปลอดสารพิษเพื่อชุมชนค่ะ
เพื่อชุมชนนะครับผมนั้นได้พี่หญิงสนทนากับท่านก็ได้เดี๋ยวผมอยากได้ช่วยสอบถามท่าน นะครับ
ค่ะไม่อาจารย์ถามได้เลยค่ะถาม
อ๋อ
ในความคิดเพราะว่าอย่างพี่ก็มาคุยกับท่านประธานแล้วเบื้องต้นว่า
ได้แล้วครับผม
พี่จะทำสวนมะพร้าวผสมกับสวน
บัลลี่ปลอดสารพิษ
มัมเบอรี่ พี่ เรียกอะไรนะต้นมอน
ต้นหม่อนก็ได้เอาหม่อนก็ได้หม่อนกับมันไม่ได้เหมือนกันครับ
เอาต้นมอนแต่ทีนี้ เพื่อที่ว่าจะ ให้ชุมชนไปสู่ความยั่งยืนแล้วก็ทำสวนปลอดสารพิษตรงนี้เพื่อให้
ครับ
ชุมชนได้มีรายได้
ครับผม
ได้มีสวัสดิการนะกับชุมชนถ้าเราทำตรงนี้คือส่วนบริหารจัดการคือ
ครับ
คุยกับท่านประธานแล้วว่าพี่จะแบ่งคือ
ครับ
60% ขอให้เป็นการบริหารจัดการในรายได้แล้วก็
ครับ
40% นี่จะเป็น ให้กับส่วนรวมให้กับสังคมให้กับชุมชน
ครับ ครับผม
40% นี่หมายถึงว่าเราจะเข้าบัญชีชุมชนเลย
ครับ
10% แล้วก็อีก 20% เราจะให้กับสวัสดิการของคณะกรรมการชุมชนนะคะ
ครับผม
ของ สวัสดิการให้กับครอบครัวของคณะกรรมการชุมชนนะคะ
ครับโอเค
ไม่แต่ว่ากรรมการโครงการอนุไม่เกี่ยวเราจะไม่ให้
อ่ะ เป็นสัดส่วนไป
เราให้เฉพาะให้เป็นสัดส่วนให้
ใช่
ครับ
เฉพาะ กับสวัสดิการให้เขาแล้วก็อีก 10% เราจะให้กับส่วนรวมหมายถึงว่างานมัสยิดงานคนตายงานคนด้อยโอกาสหรือว่าปีหนึ่งเราอาจจะทำ
ครับ เข้าถึง ครับ
คุยกับประธานว่าเราอาจจะทำถุงยังชีพให้กับผู้ด้อยโอกาสไหม
อืม ครับ ครับ
ถ้าเรามีกำลังทำได้สักกี่ชุด
ครับ
เราก็จะปรึกษาท่านประธานแล้วก็เชิญท่านประธานเข้ามาเป็นที่ปรึกษาของโครงการเราด้วยอะค่ะถึงท่านประธานก็มีความคิดเห็นบอกพี่ว่าท่านประธานถ้าทำอะไรแล้วทำให้ชุมชน
ครับ ชัดเจน ชัดเจน
มีประโยชน์กับชุมชนคือว่าอย่าทำให้ส่วนรวมได้มีท่านประธานยินดีที่จะร่วมมือที่จะให้เกิดตรงนี้ด้วยค่ะอย่างเหมือนที่ว่าเราไปสัมภาษณ์ท่านผอ.เอกชัยมาเมื่อกี้ท่านผอ.เอกชัยก็เปิดทางให้แล้วว่า
ครับ ครับ ครับผม เอกชัยเมื่อกี้ครับ ครับ
เราทำได้เลยส่วนที่เราจะทำตรงนี้ค่ะก็เลย
ครับผม ครับผมนั้นขออนุญาตพี่หญิงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับประธานที่ผมได้มาบ้านท่านประธานนะครับแล้วก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ที่จะเอามันเบอรี่ปลอดสารพิษมาลงในพื้นที่นะครับแล้วก็ให้ชาวบ้านได้รู้จักต้นมันเบอรี่เพราะต้นมันเบอรี่นะครับอนาคตนะครับเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เรื่องของสุขภาพ เรื่องของเศรษฐกิจและเรื่องของความเจริญในพื้นที่นะครับผมทำมาแล้ว4
ครับ
ปีผมเลยกล้าพูดแล้วพี่หญิงพาวันนี้ผมอยากถามรู้สึกของท่านประธานนะกับโครงการที่พี่หญิงได้กล่าวมาท่านรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ยินดีมากครับผมยิน
ท่านรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ยินดีมากครับผมผมรู้สึกว่ายินดีมากตรงนี้คืออยากให้พี่หญิงแกทำเนาะแกทำแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าพี่หญิงทำแล้ว
ครับผม
เกิดมีผลติดอะไรขึ้นมาคือ ต่อไปชาวบ้านเขาจะได้เอาเป็นตัวอย่างไงครับจะได้เอาเป็นตัวอย่างปลูกอันนี้นะจะได้
อ่าครับผม
มีรายได้
ครับ
ต่อไปก็จะเกิดเป็นศูนย์เรียนรู้พอศูนย์เรียนรู้ต่อไปก็จะมีคนเข้ามา
ครับ ครับ
ในชุมชนใช่ไหมเข้ามาในชุมชนคนในชุมชนก็จะได้มีรายได้
ครับผม
เหมือนคนในชุมชน ขายโน่นขายนี่คือ
ความเจริญ
ความเจริญคือ
เศรษฐกิจ
ใช่ครับจะเป็นเศรษฐกิจให้กับชุมชน
ครับผม
นั่นแหละผมคิดว่าอย่างนั้นเนาะ
ครับผมว่าโครงการนี้ผมชอบ
อ่า ครับผม
ครับแล้วพี่หญิงก็มาบอกว่าพี่หญิงตั้งใจจะทำสู่ประชาชนรากหญ้าแต่สิ่งสำคัญพี่หญิงจะต้อง
อืม อ่า
มาหาท่านประธานก่อนนะครับท่านประธานเป็นเสาหลักของที่นี้เพราะว่าเผื่อท่านประธานจะได้เชื่อมโยงโยงใยนะครับ
ครับ อืมครับไม่ไปกิน ครับใช่ อ่าครับครับ
ครับในส่วนของผมนี้ครับผม
พี่หญิงแก เป็นคนที่ว่า เกิดแกจะทำอะไรแกจะพูดกับผมคือรายละเอียดคือชัดเจนหมด
ครับ ชัดเจนครับผม
ชัดเจนหมดครับผมชัดเจนหมดบอกจะทำไอ้นู่นทำไอ้นี่คือไปตามขั้นตอนทุกสิ่งอย่างไปตามขั้นตอนแต่ผมก็บอกกับแกว่าเราจะทำขึ้นมาแล้วคือต้องทำให้มันเกิดประโยชน์
ครับ ยอดที่สุด
ให้กับชุมชนครับผมไม่ใช่ว่าทำเฉพาะส่วนตัว
ครับ ครับ
ให้เป็นส่วนรวม
สรุปครับผม
นั่นแหละ อยากให้คนในชุมชนเขาได้เห็นไงได้เห็นว่าเออนี่ที่พี่หญิงเข้ามาทำ
ครับ ครับ
มันเกิดประโยชน์ให้กับชุมชนจริงๆครับผม
ครับ แล้วในส่วนของผมนะครับเดี๋ยวก็จะมาช่วยในเรื่องเรียกก่อนบ้าน
ครับ ครับได้ครับ
มาสอนลูกหลานเหล่านี้นะครับสอนลูกหลานเหล่านี้เล็กๆอาจจะแปรรูปที่ผมได้มาจาก
อืม อืม อืม
หน่วยราชการต่างๆที่หาดใหญ่ที่สงขลาที่ศูนย์ต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะเอาพันหม่อนให้หม่อนมันจะมาอยู่ที่นี้แล้วก็ที่นี้ได้สวยงาม
ครับ อ่าใช่ครับ อืม
มีบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยไม่ใช่เหรอครับอนาคต
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
เชิงอนุรักษ์เชิงท่องเที่ยวระบบนิเวศ
นั่นแหละ
ค่ะ
เนี่ยความคิดที่ดีมากชอบ
ใช่
อืม
เพราะว่าพี่จะเอาชุมชนโคกพยอมเป็นชุมชนต้นแบบเป็นชุมชนตัวอย่างของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และก็จะเสริมด้วยการท่องเที่ยวเชิงเกษตรปลอดสารพิษ
ครับ
ปลอดสารพิษไปด้วยแล้วก็ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้น
ครับผม
ในชุมชนโคกพยอมพี่ก็จะในถ้ามีรายได้เข้ามา ชุมชนต้องมีรายได้ชาวบ้านต้องมีรายได้และถ้าเกิดศูนย์เรียนรู้มีรายได้ทุกอย่างเราจะแบ่งปันให้กับชุมชน
อย่างเป็นธรรม
อย่างเป็นธรรมค่ะ
หลักธรรมาภิบาล
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
เราจะทำอะไรเราก็จะต้องเรียนท่านประธานแล้วก็เรียนคณะกรรมการให้ได้รับรู้ว่าทุกขั้นตอนที่เราทำงานไม่ว่าจะเป็นงานโครงการใหญ่เราจะไม่ปิดเราจะเวลาเราจะประชุมเราจะเชิญท่านประธานเข้าไปรับรู้กับเราด้วย
ครับผม ครับ ครับ
ว่าเนี่ยเราเบิกเงินมาแล้วนะในไตรมาสนี้เพื่อเราต้องทำอะไรเราต้องจ่ายอะไรเท่าไหร่ที่จะแจ้งให้คณะกรรมการแล้วก็ท่านประธานทราบ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ทุกขั้นตอนว่าเนี่ยเราเบิกเงินมาเท่านี้นะเราต้องไปจ่ายอาค่านี้เท่านี้นะตามโครงการแล้วก็ให้มันถูกต้องเพราะว่าจะได้เป็นแบบอย่างตัวอย่าง
โอ้โห ครับ
ตัวเองพี่จะไม่ทำเพราะว่าพี่
ไม่ได้ โอเคเห็นด้วยครับ
ถือว่าการทำตรงนี้พี่ต้องอยู่ได้บ้างแต่ชุมชนก็ต้องอยู่ได้
มันอยู่ได้ครับผม
แล้วพี่ได้กิน ได้กินไม่อดชุมชนก็ต้องได้กินไม่อดด้วย
ครับ ครับโอเคพี่หญิง
นั่นคือแนวคิดของพี่อ่ะ
ขอบคุณมากครับท่านประธานวันนี้การที่มาเนี่ยเป็นนิมิตหมายที่สำหรับผมนะครับพอดีผมก็อยากนำเสนอ
ครับ ครับผม ครับใช่ครับ
ความคิดของประชาชนที่มีความคิดสนับสนุนลูกบ้านหรือว่า
ครับ ครับผมใช่
รากหญ้าก่อนที่จะมาตรงนี้ครับเราคุยกันมาแล้วว่าเราจะถ้าเกิดเราทำโครงการหนึ่งหลักๆต้องไปสู่รากหญ้าชาวบ้านนะครับให้เขาอยู่กินดีมีความสุขและยั่งยืนแล้วพื้นที่ตรงนั้นนะครับจะมีความสุข
ใช่ ครับ ครับใช่ใช่ครับ ครับใช่ใช่ใช่
แล้วจากนั้นเชิงนักท่องเที่ยว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่ครับ
มันก็จะมาเสริมกัน นะครับเรามองถึงรุ่นต่อๆไปด้วย
อืม อืมใช่ครับนั่นแหละตรงนี้ไอ้จุดนั้นคือผมอยากให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นศูนย์เรียนรู้คืออย่างน้อยๆเสาร์อาทิตย์ก็เนาะได้มี
นะครับผม นะ ครับ มีเข้ามามีคนเข้ามาเวียนมาเวียน
ได้มี ได้ใช่ได้มีเขาเข้ามาเที่ยวมาชม
ครับ
เออ
วันก่อนผมเองก็ไปดูที่คลองศูนย์เรียนรู้
ครับใช่ครับ
ผมว่าสำหรับผมนะ
อืมครับผม
ชอบ
ใช่ครับ
คลองสะอาด
ใช่ครับ
ธรรมชาติสวยทิวทัศน์สวยตรงเนี้ยบริหารการจัดการดีถนนหนทางดีผมว่าโอกาสตรงเนี้ยครับมันมีโอกาสเติบโตได้เร็วแล้วก็ดีด้วย
ใช่นั่นแหละนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ครับผมนั่นแหละ
นะถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันพี่หญิงเนาะ
ไอ้ตรง อืมใช่
ใช่เรา
แล้วก็ทำกันเต็มที่ดูแลกันเต็มที่
ใช่เราต้องใช้ท่านประธานชุมชนเป็น
นั่นแหละ
ครับ
จุดศูนย์รวมจุดกลางของเราเพื่อที่จะเชื่อมชาวบ้านกับโครงการให้มาต่อติดกันให้ได้เพราะว่าให้ต้องใช้
ครับเชื่ อม ครับ ครับ
ของต้องขอความอนุเคราะห์จากประธานชุมชนเป็นกรณีพิเศษตรงนี้นะเพราะว่าประธานชุมชนมีส่วนสำคัญในชุมชน
ครับ ครับผม ครับดีครับ
เราจะมองข้ามตรงนี้ไม่ได้เราต้องให้เกียรติท่านประธานก่อนแล้วก็
ครับ อืมครับ
เราทำอะไรเมื่อเราให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติเราต่างคนต่างให้เกียรติโครงการมันก็จะไปได้สวย
ครับ ครับ
เราก็จะได้ภาพมองของเรามันจะได้ไปได้ดีแล้วก็หน่วยราชการหน่วยงานพี่เลี้ยงที่ว่าพร้อมที่จะมาอุดหนุนเราก็จะได้
ประมาณ
ลงมาให้เราอย่างเต็มที่เพราะเราไม่ได้ทำแค่นี้
ครับ
เราต้องการต่อยอดพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนต่อไปนะคะอาจารย์เราไม่ได้ทำแค่นี้
ครับ ครับโอ้ตรงนี้ผมฟังแล้วผมดีใจมากเลยครับสิ่งที่เจริญเติบโตได้นะครับมันก็จะเติบโตตามๆกัน
ใช่ครับ ครับ ครับใช่ใช่
นะครับแล้วก็ผมก็อยากเห็นในพื้นที่จังหวัดสตูลน่ะ
ครับ
บางพื้นที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสธรรมชาติเพราะว่าตรงนี้ต้นทุนดีหมดเลยถนนทางเข้านะครับไม่เปลี่ยวนะครับแล้วมีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ชัดเจน
อืม ครับใช่ ใช่ อ่าใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ่า
นะครับผมเป็นส่วนหนึ่งที่จะบางส่วนเข้ามาผสมผสาน
ครับ ครับ
นะครับเพื่อจะทำหน้าที่ของวิทยากรบ้างใช่ไหมครับ
ครับอืม
แล้วก็ให้ความรู้เรื่องต้นหม่อนบ้าง
ครับได้เลยครับ
เพราะผมมีเชี่ยวชาญด้านนี้อยู่ก็เลยบอกพี่หญิงว่าในส่วนของยูทูบเบอร์คนนี้นะครับหรือว่าช่องของผมนะครับก็จะนำเสนอว่า
อืมครับผม ครับผม อืม
บางสิ่งบางอย่างถ้าเราทำให้ประโยชน์กับสังคม
ครับ
ให้กับรากหญ้าให้กับชุมชน เต็มที่ครับ
ครับผมได้ครับ
ในจังหวะที่ทำได้นะครับขอบคุณท่านประธานมากครับขอบคุณท่านประธานมากขอบคุณพี่หญิงมากนะครับวันนี้มาร่วมพูดคุยกันสนทนาเกี่ยวว่าจะมีโครงการดีๆสู่ชุมชน
ผมครับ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 ครับขอบคุณมากครับ
ใช่
โคกพยอม
ใช่
ในเรื่องศูนย์เกษตรการเรียนรู้ศูนย์เกษตร